สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ สวัสดีครับในที่สุดมันก็ออกมาสักทีอ่าชุดต่อไปของ Magic Final Fantasy ฮะชุดต่อไป Dragon Storm Thracia เอ้ยไม่รู้จักไม่รู้จักเขา spoil Final มาแล้วก็ต้องเป็น Final เด็กอ่าสำหรับ Final นี้ก็เป็นเกมเอ่อ อาร์ พี จี ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับยาวนานแค่ไหนอ่าเรียกได้ว่าเกิดแบบใกล้ๆกับ Magic เลย Magic เกิด หนึ่งเก้าเก้าสาม Final เกิด หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อ่าก็ห่างกันหกปีที่สำคัญคือทั้งสองอย่างเป็นจุดศูนย์รวมของคนที่ชื่นชอบ role playing game ก็คือแบบประมาณอยากจะไปโลดแล่นในหนังแฟนตาซีอะไรสักเรื่องเนี่ยถ้าเราไม่มีเครื่องเกมเราก็เล่นการ์ด Magic ได้ถ้าเรามีเครื่องเกมเราก็เล่นเกม Final ได้อ่าไอ้ Final เนี่ยผมรู้จักมันมาตั้งแต่เป็นเขาเรียกว่าเกมภาษาครับก็คือสมัยแรกอ่ะมันจะไม่อลังการขนาดนี้หรอกมันก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมบล็อกเดินเดินเดินตัวเดินเดินแล้วก็จะมีภาษาญี่ปุ่นเต็มเลยซึ่งผมไม่รู้เรื่องอ่ะตอนตอนนั้นเด็กมากครับก็คือเดินไปแล้วก็เอออะไรวะแล้วตอนหลังอ่ะสักประมาณภาคหกผมเดินไปแล้วก็เห็นว่ามันยังเป็นเกมภาษาอยู่แหละแต่ว่ากราฟิกมันสวยขึ้นมากแล้วที่สำคัญคือมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษผมก็เฮ้ยถ้ามีอย่างนี้เราก็อ่านได้ดิอุ้ยเหมือนอ่านนิยายเลยอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นภาคเจ็ดที่ผมได้เข้าไปเล่นอย่างเต็มตัวเพราะว่าคือ เอาจริงๆนะผมสนใจมันตั้งแต่ภาคหกแล้วเพราะว่าพูดง่ายๆคืออยากอ่านเนื้อเรื่องอ่ะแล้วก็มันก็มีเนื้อเรื่องให้เราอ่านเป็นภาษาที่เราเข้าใจแล้วใช่ไหมแต่ภาคเจ็ดอ่ะเป็นภาคที่เรียกได้ว่าขายอะครับประสบความสำเร็จจนเนี่ยต้องทำภาครีเมคออกมา Final นี่คืออะไรที่จะทำภาครีเมคออกมาได้นี่มันต้องเรียกได้ว่าคือสุดยอดจนถึงระดับที่มีคนบอกนะว่าจะดูว่า Square จะเจ๊งตอนไหนก็ต้องดูว่าเขาจะหยิบ Final เจ็ดมารีเมคตอนไหนก็คือตอนนั้นใกล้แล้วอันนี้คือคำพูดขำๆนะครับแต่นั่นแหละครับก็คือเอ่อประสบการณ์ของ Final Fantasy ก็อุ้ยมันสามสิบปีหรือยังเนี่ยเอ้ยผมว่ามันอายุเกิน Magic อ่ะมันก็น่าจะประมาณสามสิบกว่าๆนะสามสิบปลายๆอย่างเงี้ยผมว่าอีกไม่นานเราก็จะได้เห็น Final Fantasy สี่สิบปีแล้วนะครับอ่ะเรื่องนั้นก็เรื่องนั้นส่วนเรื่องของเราก็มาเข้าเรื่องกันว่า Final Fantasy ตอนนี้ก็มา collabo กับ Magic เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ออก spoil กันมาเยอะแยะเลยเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า spoil สี่ Commander มีอะไรบ้างอ่าหนึ่งก็คือ Cloud อี เอ็กซ์ Soldier อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อสามสีไนย่านะครับ Cloud เอ็กซ์ Soldier ก็จะมีความสามารถที่ตีเข้าไปแล้วก็จะ create treasure ได้ถ้าพลังเท่ากับชื่อภาคของเขาคือภาคเจ็ดนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่โวตอนนี่มันอาจจะไม่ใช่โวตอนทีเดียวนะเพราะว่า Cloud เนี่ยมันจะทำงานตามไอ ตัวที่มี Equipment ใช่ไหมอ่ะก็เอ่อเรียกได้ว่าใช้ตัวละครที่มี Equipment เยอะๆ อาจจะเป็น deck ฟอร์มิโลดินก็ได้มั้งคราวนี้ก็เป็นพระเอกจากภาคเจ็ดนะครับ ก็คือตัวละครเขาอ่ะเขาเป็นคนที่เสียความทรงจำไปเนื่องจากเอ่อไปอาบรังสีมาโคขึ้นมา แล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นแซกสุดท้ายก็อ่าต้องไปกอบกู้โลกจากเซฟิรอสซึ่งเราก็เห็นเซฟิรอสมาแล้วนะครับใน Starter Deck เออแน่นอนว่าถ้ามันใน Starter Deck มันจะต้องเป็นเวอร์ชันที่ไม่เก่งมากกันเดี๋ยวมันจะมีราคาเยอะเกิน ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเซฟิรอสร่างที่ไม่ใช่ Starter Deck จะเป็นยังไงกัน ตัวที่สองเทล่านะครับอ่าเทล่านี้ก็จะเป็นเอ่อสีมาดูนะ เมื่อ combat มันก็จะเอ่อโม่สองใบแล้วก็ flying ได้เทล่าก็จะมีความสามารถ trash นะครับ ก็คือเธอเป็นลูกครึ่งของเอสเปอร์ครับเอสเปอร์มันก็คือมนต์อสูรของภาคหกอ่ะเออแต่เป็นมนต์อสูรที่แบบมาคุยกับคนได้อ่ะไอ้มนต์อสูรเนี่ยภาคหกนี้มันจะเหมือนกับเผ่าพันธุ์หนึ่งมากกว่า แล้วก็ในอดีตอ่ะมันจะมีการต่อสู้กันของคนกับมนต์อสูรแล้วมนต์อสูรก็จะแยกไปอีกมิติหนึ่งแต่เทล่าหรือทีน่าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเธอเออเป็นลูกครึ่งคนกับมนต์อสูรนะเห็นไหมคนกับมนต์อสูรได้ลูกกันด้วย นอกจากคุยกันแล้วยังทำลูกกันได้อีกเทล่าเนี่ยเนื่องจากเกิดเหตุการณ์ปะทะกัน แล้วก็ทำให้โลกของมนต์อสูรกับโลกของมนุษย์ถูกตัดขาด ตอนนั้นเธอถูกพัดพามาที่โลกมนุษย์พอดี แล้วก็โดนจักรวรรดิกัสโทล่าหรือหรือกัสตาในภาษาอังกฤษเนี่ยชุบเลี้ยงมา ก็เลยทำให้เธอไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลย ด้านความสามารถก็เออเรียกได้ว่าเป็นจะเป็น deck human ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น deck Reanimator ก็ได้ก็คือเธอจะก็จะสามารถขุดมาได้ ถ้าตีเข้าแล้วก็จ่ายเป็นพวก deck Enter Battlefield Effect ก็ดีเหมือนกันนะคุณ ก็คือมันตีเข้าง่ายอ่ะมันจ่ายสองขุดใช่ไหมแต่มัน flying อ่ะเออมันก็คือโม่และตีในตัวเดียวกันอ่ะก็ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียว มาต่อที่ทีดัสนะครับยูน่าการเดียนอ่าทีดัสนี่ก็จะเป็นการเล่นกับเม็ด counter move counter ได้อ่าอันนี้เขาก็จะมาเล่นกับไอความสามารถ Beast Ball ของไอทีดัสนะครับ เพราะว่าไอทีดัสมันเป็นนักกีฬา Beast Ball ใช่ไหมประวัติศาสตร์ของทีดัสก็คือทีดัสเนี่ยเป็นพระเอกของภาคสิบครับ ภาคสิบเนี่ยมันจะออกแนวผีผีสางๆเล็กน้อยก็คือมันจะมีโลกคนเป็นกับโลกคนตาย ทีดัสเนี่ยตอนแรกมันจะอยู่ในเมืองที่ชื่อซานาแกนนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะเมืองเนี้ยมันถูกทำลายไปแล้วเมื่อพันปีก่อน ตอนเนี้ยทีดัสอ่ะมันก็เหมือนกับโดน summon มาโดยมนต์อสูรของยูน่านั่นเอง ก็คือภาคนี้พระเอกมันเหมือนผีอะครับ ตอนสุดท้ายพระเอกก็ยับยั้ง cycle ของซินก็คือบอสใหญ่ แล้วก็ได้หายไปจากโลกก็คือไอซินเนี่ยมันทำให้คนเดินมาเดินทางมาปราบมัน แล้วก็เมื่อคน summon อสูรตัวท้ายเพื่อมาปราบมันอะซินมันก็จะไปเข้าสิงอสูรตัวนั้นแหละ แล้วสุดท้ายวัฏจักรของซินมันก็จะเริ่มใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยพอเข้าสิงเป็นอสูรตัวท้ายโลกก็จะสงบสุขพอโลกสงบสุขสักพักเดี๋ยวไอเนี้ยมันก็จะกลายเป็นซินตัวใหม่ แล้วก็จะมีคนโดน summon มาจากซานาแกนเนี่ยเพื่อมาปราบมันอีกเป็น cycle loop อะครับ ในตอนสุดท้ายเนี่ยเออยูยูน่าก็ทำการปราบยูเยวอนที่เป็นบอสใหญ่จริงๆได้ก็คือไอตัวที่มาเข้าสิง มวลอสูรนี่แหละ แล้วก็ส่งพระเอกกลับไปที่เรียกได้ว่าไง สุคติก็ได้มั้ง แต่ว่ามันมีภาค เอ็กซ์ สอง นะ ที่พระเอกดันกลับมาได้ด้วย เอาเป็นว่าภาค เอ็กซ์ สอง ก็ไม่ไม่เล่าแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาว แต่เอาเป็นว่ามันมี happy ending อ่ะภาคเนี้ยพระเอกก็ได้กลับมาเจอกันในอีกรอบหนึ่ง ตัวสุดท้ายยัตโทล่านะครับ อ่า ยัตโทล่านี่ เออเอาจริงผมไม่รู้จักเธออ่ะ เพราะว่ามันเป็นภาคที่ผมไม่ได้เล่นอ่ะ แล้วภาค สิบสี่ นี่มันเป็นภาคออนไลน์ครับ ภาคออนไลน์มันก็จะมีการอัพ patch ไปเรื่อยๆใช่ไหม ซึ่งภาคเนี้ยมันจะเกี่ยวกับการภัยพิบัติ เจ็ด ครั้งอ่ะ แล้วก็ยัตโทล่านี่เธอก็เป็นผู้รอดตายจากภัยพิบัติครั้งที่ เจ็ด นะ เธอก็น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า popular มากเลยทีเดียว ก็คือเห็น fan art กันไปทั่วครับ แล้วเหมือนกับเกมอื่นๆก็มีเธอเป็นตัวละครรับเชิญไปไปเล่นด้วยนะ ความสามารถของเธอในการ์ดก็คือ Spell Slinger หรือเปล่า คล้ายๆกันก็คือการเล่น spell แล้วก็ให้คู่ต่อสู้เสีย life เรียกได้ว่าถ้าปั๊มดีๆก็สามารถเล่น spell แบบมันมือได้เลยอะแบบพวก Dark Ritual แล้วก็ ลง Signet ลงนั่นลงนี่ แล้วก็ปิดด้วยท่าดูด Light Storm อะไรพวกนี้ก็น่าจะตายได้เลยเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเล่น spell แล้วมันลด life อะนี่ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว โอเค นั่นก็คือ สี่ ตัวละครที่ออกมาใน Commander นะครับ ต่อไปมาดูกันมีอะไรน่าสนใจใน Standard บ้างนะครับ อ่า ใน Standard เนี่ยก็จะมีเอ่อของที่คล้ายๆกับ Special Guest เช่นนี่เลย Dragon of North Earth นี่ก็จะเป็นลายเส้นของอาจารย์อามาโนะนะครับ ไอเนี้ยจะเป็น art ของ Final Fantasy หนึ่ง เลย ก็จะเป็นเอ่อ Ancient Copper Dragon นะฮะที่มาสวม skill art แล้วก็จะมียูฟี่คิราสกิที่เป็น art ของ Original Final Fantasy เจ็ด ก็จะมาสวมกับยูริโกะนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนรักของสะสม เพราะว่าไอ้พวกนี้คือมันอยู่ใน standard ไง มันทำแรงๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ มันก็ต้องมีอะไรมาล่อบ้าง ก็เป็น secret rare ที่ดี มีกี่ใบ โอ้ผมว่าน่าจะเยอะเหมือนกันนะไอเนี้ย เพราะว่าดูดิ art อามาโนะแล้วก็มีตัวละครที่แบบเป็นประจำภาคเงี้ย แล้วมันจะมีกี่ภาคอะมันมี สิบหก ภาคเลยนะคุณ โอ้เรียกได้ว่าน่าจะกระเป๋าตังค์แห้งกันเลยทีเดียว อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ Alternate Art นะครับ อ่า ก็จะมี Alternate Art แบบ Anime Art อ่า เรามาดู Cecil the Dark Knight โดน damage เท่าไหร่เราลด life เท่านั้น โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ มันมีได้ทัดนะ แต่ว่าถ้าเราเหลือเลือดครึ่งแล้วก็จะ flip เป็นเซซิลร่าง Paladin ซึ่งก็จะสามารถมี ability gain life คืน อ่ะ นี่ก็จะเป็นความสามารถเหมือนกับในเกมเลยก็คือพระเอกของเราอ่ะจะแปลงร่างเป็นอาชีพ Paladin ในครึ่งหลังของเกม ซึ่งจริงๆนะ ทุกคนบอกกันเลยว่า <laughs> ไอเซซิลเนี่ยร่าง Dark Knight เก่งกว่าเยอะเลย เพราะว่ามันตีดูดเลือดอ่ะ ส่วนไอ้นี่ Dark Knight ก็ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่ แต่แต่มันไล่หนึ่งอ่ะก็อาจจะดีมั้งได้หนึ่งได้สองสาม deathtouch นี่โอ้แสดงเกิน power มากเลยนะเธอ แต่ว่าอย่าเอาไปบล็อกตัวแปลกๆนะครับ ตายได้นะครับ <laughs> โอเค ก็ art อี เค เมงเนี่ยน่าจะมีกับตัวเอกของทุกภาคนะ ที่สำคัญมีตัวร้ายด้วยอ่ะ E Image Search เนี่ยเอ่อมันจะบอกภาคไว้ด้านล่างนะครับ อ่า ตัวไหนมาจากภาคไหนรู้เลย ไอตัวนี้มาจาก Final สิบสี่ flip แล้วมันก็จะกลายเป็นยักษ์เมาส์วิว อุ๊ย broken ไปหรือเปล่าเนี่ย ยักษ์เมาส์วิวนะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากนะ มันบอกว่า upkeep ถ้ามี สิบสี่ การ์ดใน graveyard เออ ก็ลองดูยักษ์เมาส์วิวใน standard ก็อาจจะมีที่เล่นก็ได้ครับ ขอให้มันอยู่รอดถึง turn หน้า รับรองว่าร่างบอสใหญ่ออกมาแน่นอน ภาค สิบสี่ ก็อย่างที่บอกผมไม่ได้เล่นน่ะ ก็น่าจะเป็นภาคที่ผมพูดได้น้อยนิดนึงจัมโบ้คาทัวนะครับ โอ้ทำไมไม่ใช้ชื่อซาโบนเทนเดอร์นะ อ่า ไล่เจ็ดได้หนึ่งเจ็ด เมื่อตีจะบวก เก้าเก้าเก้า นะครับ อ่า ไอตัวเนี้ยถ้าใครเคยเล่น Final Fantasy มาจะฮามาก เพราะว่าท่าไม้ตายของไอตัวนี้ก็คือมันจะยิงหนามใส่เรา แล้วก็ถ้าเป็นท่าใหญ่เนี่ย มันก็จะเข้าหมื่นหนึ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมื่นหนึ่ง ก็คือตัวละครตัวนั้นก็จะตายไปเลย แต่ว่าเมจิกนี่มันมีเลือดยี่สิบเองนะเว้ย <laughs> มึงมึงตีกูหมื่นหนึ่งเลยอ่ะ แม่งตีแบบเป็นยูกิเลย ยูกิหลังๆยังไม่มี ability ตีได้ขนาดนี้เลยนะ โอ้โห นี่คือ overkill มากเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากอะ trample ก็เรียบร้อยแล้วครับ ติดเพดานหลังร้าน กระโดดกระเด็นออกไปนอกร้านอะคือถ้ามันตีแล้วเราลด life ได้แบบไปแบบ overkill อะไม่รู้ตายไปกี่เกมอะคุณ คือแบบอาทิตย์นี้มาเล่นอาจจะตายไปสักร้อยกว่าทีอะ เออหมื่นหมื่นหนึ่งนี่โหดโหดมาก ตัวนี้นี่คิดดีแล้วเหรอ อ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ขำๆของซาโบเทนเดอร์นะครับ ผมชอบชื่อซาโบเทนเดอร์มากกว่า แล้วก็มาต่อกับมนต์อสูรนะครับ อ่ามนต์อสูรนี่ก็จะมาในรูปแบบของซาก้า มันก็จะต้องมีการไล่เวทก่อนใช่ไหม เดี๋ยวมนต์อสูรก็จะมา จริงๆอ่ะมนต์อสูรอ่ะผมถกเถียงกับเพื่อนไว้ก่อนหน้านี้เล็กน้อยแล้วแหละว่ามันอาจจะมาในรูปแบบของเวทมนต์อย่างเงี้ยแบบ sorcery summon บาฮามุตมาแล้วก็เป็นบาฮามุตท่าไล่เท่านี้เท่านี้แล้วก็ความสามารถยาวเฟื้อย แต่อันนี้มาเป็นเอ่อซาก้าแทนก็โอเค อันนี้ก็ก็เป็นซีว่านะครับที่ซีว่าก็มันก็เป็น uncom อ่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีอะไรมากนักหรอก แต่ว่าเขาก็เอามาให้เราดูว่า เออ ถ้าเป็นมนต์อสูรมันจะมาในรูปแบบไหน แล้วก็มี alternate art เป็น anime art ด้วยอู้โคตรสวย ก็เดี๋ยวรอดูตัวอื่นนะครับ นี่รอดูเลยมันอสูรมันเยอะ Final Fantasy นี่คือน่าจะมามาสักสิบตัวนะ น่าน่าจะได้แหละ เพราะว่ามันมี uncom ด้วยไง อ่ะ มาดู iconic ของ Final Fantasy อีกตัวหนึ่งบ้างทอนเบรี่อ่า ทอนเบลลี่นี้ก็ไล่หนึ่งได้สองหนึ่งนะครับ ลงมาพร้อมกับ stun counter คือไอทอนเบลลี่เนี่ย จริงๆผมนึกว่ามันจะเก่งกว่านี้นะ ก็แบบเออมันก็ก็ดีก็คือ turn turn หนึ่ง turn หนึ่ง stun counter ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเธอเป็น turn เรามันก็จะมี first strike กับ deathtouch ด้วยก็คือถ้าแทงใครก็ตายแน่นอน แต่ว่าไอตัวเนี้ยในเกมอ่ะมันจะเดินมาหาเราสี่ครั้ง เออ ก็คือไอ้สี่ครั้งเนี่ยมันจะไม่ทำอะไรเลย มันจะเดินเดินมาใกล้เรื่อยๆ แล้วก็ครั้งที่สี่มันจะมาประชิดหน้าตัวละครเอกของเราตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็มันจะตีครั้งเดียวเก้าเก้าตายแน่นอน ก็มันก็จะเป็นความสามารถของการ์ดนี่แหละว่าถ้ามันตีตาย แต่ว่ามันจะให้เราตีไปสี่ turn น่ะ ก็คือ เอช พี ของมันนะ ผมจำได้ว่ามีอยู่ค่าเดียวอ่ะก็คือ สองหมื่น กว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือถ้าตีไม่ทันก็เอ่อรอรับมีดได้เลย เก้าเก้าเก้า แน่นอน มีทำครัวชั่วเดียวพอ แล้วทอนเบลลี่ก็มีหลายภาคนะครับ แต่ทุกภาคมันก็จะประมาณนี้แหละ เดินเดินเข้ามาแล้วก็แทงจุ๊บก็เป็น iconic อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่แพ้กับโจโกโบเลยทีเดียว พูดถึงโจโกโบอ่าโจโกโบก็มานะครับ ในรูปแบบของลูกโจโกโบเอ่อไล่หนึ่งได้ศูนย์หนึ่ง landfall แล้วพูดบวกหนึ่งบวกหนึ่งลง this creature นะครับ turn แรกก็ศูนย์หนึ่ง turn สองก็ หนึ่งสองคิดว่ามันเป็น uncom อ่ะก็คงจะ ไม่ไม่ค่อยหวือหวาอะไรมาก เดี๋ยวเรารอดีกว่าว่าโจโกโบจะมาในรูปแบบไหนบ้างและมีกี่สี เพราะโจโกโบเนี่ยเป็นนกที่มีหลายสีมากนะครับ ถ้าเป็นโจโกโบทองนี่ก็ได้ Knight of Round กันเลยทีเดียว จุดที่น่ารักของภาคนี้นะครับ มันก็จะมีรหัสประจำชุดใช่ไหมแต่นอกจากรหัสประจำชุดอ่ะทางซ้ายล่างมันจะมีบอกด้วยว่าการ์ดนี้มาจากชุดไหน ซึ่งก็จะทำให้เราเอ่อเรียกได้ว่าติดตามได้ว่าเราอยากจะเจอตัวไหนในชุดไหนก็จะมีรหัสประจำชุดมาพร้อมกับชื่อภาค ที่สำคัญคือนี่อาร์ตอีเคเมงอาร์ตอีเคเมงของเอ่อตัวละครพระเอกของภาคนั้นๆ ซึ่งผมว่าน่าจะมีทุกภาคนะ ก็คือภาคนี้ตนนี้เป็นพระเอกก็น่าจะมีอาร์ อี เค เมงของตัวนี้ คือน่าจะมีทุกตัว แล้วก็ข้างหลังอ่าดูข้างหลังดีๆ มันจะมีตัวเลขนะครับ อย่างเช่นเซซิลก็เป็นภาคสี่ใช่ไหมทีดัตภาคสิบดูดูดีนะครับทีดัตนี่มันเลขสิบมันแอบอยู่มันเป็นตัว X อ่ะก็เรียกได้ว่าไม่มีขาวคนดำไม่มีทีฟ้าคนอ้วนนะครับ ก็ตามประวัติศาสตร์ของทุกอย่าง เรียกได้ว่าชุดนี้เนี่ยทีมงานก็คงให้มาเหมือนกันนะเพราะว่ารัดคิว spoil เอ่อดราก้อนสตอมทาเคียมาเลยนะครับ คือ มันควรจะเป็นดราก้อนสตอมนั้นช่วงนี้ spoil แต่อาไม่เป็นไร เรียกได้ว่าเขาก็คงให้กันเหมือนกันแหละ ที่สำคัญคืออามาโนะ art อ่ามีผมไปเจอวิดีโอที่อามาโนะเดินมา present เลยว่าเขาวาด art แน่นอนให้เพื่อนไทย กันเล่นๆดูไหมกี่ใบ เออสำหรับคนเก็บ art เนี่ยลำบากแน่นอนครับ ขอบอกเลยแต่ก็เป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มนะครับ ค่าความปลาบปลื้มนี่ มันช่างมีราคาเหลือเกิน อ่าคุณไปดูราคาของลิเลนาอามาโนอาร์ตได้นะครับ ใน War of Spark ว่าราคาเท่าไหร่ ผมว่าถ้าใครเริ่มต้นด้วยลิเลนาแล้วอะโอ้มันยาวแน่นอนครับ มันไม่ไม่น่าจะหยุดได้อะเพราะว่า art อามาโนเนี่ยผมถือว่าเป็นงานศิลปะชั้นยอดเลยนะครับ ก็คืออยู่คู่กับ Final Fantasy มาแบบแค่แทบทุกภาคอะถึงหลังๆแกจะมาวาดแค่โลโก้ก็เถอะ หลังๆอะแกวาดแค่ภาคและภาพเองนะ ก็คือภาพโลโก้อะแล้วที่สำคัญคือมาวาดให้ Magic อะ อู้อย่างนี้มันก็ต้องเก็บกันหรือเปล่าคุณ โอเคครับสำหรับ spoil ของ Magic the Gathering Final Fantasy ก็ประมาณนี้ใน สอง วันแรก อันนี้ก็คือรีบทำมากเลย แบบว่าเตรียมหัวข้ออื่นอะอยู่เป็นหัวข้ออะไรผมจำไม่ได้ละ Final Fantasy ออกนี้รัดคิวมาทำให้เลย <laughs> เพราะว่าติ่ง Final เหมือนกัน ใครติ่ง Final คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ว่าจะเอ่อมาเล่น Magic เพราะว่าอยากสะสม หรือว่ามาเล่น Magic เพราะว่าอยากจะดูว่ามันเล่นยังไง หรือว่าอยากจะเล่นเพราะความสนุก อ่า เราคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราติ่ง Final เหมือนกัน ติ่ง Magic เหมือนกันสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ